สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนการใช้งาน Adverra Sale นะครับ ในการเปิดบิลใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปิดบิลที่ไม่ใช่ในไลฟ์สดหรือในโพสต์นะครับ เช่นอยู่ใน Inbox แฟนเพจหรือใน ไลน์ หรือใน Instagram Shopee อะไรนะครับ ก็สามารถมาเปิดบิลในระบบได้นะครับ ด้วยการคลิกที่เปิดบิลใหม่ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ เว็บ adverra sale dot com ก่อนนะครับ เข้ามาเว็บ adverra sale dot com นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูรายการขายนะครับ จากนั้นมันมาเข้าหน้ารายการขายนะครับ ก็มาคลิกตรงที่ เปิดบิลใหม่ตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะมาหน้านี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็เลือกตรงลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าเรามีลูกค้าที่อยู่ในลูกค้านะครับ ที่เราจัดเก็บอาจจะจากไลฟ์สดหรือจากโพสต์ต่างๆนะครับ หรือจากที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ เราก็สามารถเลือกลูกค้าตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์ ชื่อลูกค้าตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าบางคนเป็นลูกค้าใหม่นะครับ หรือยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ก็สามารถเพิ่มใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ลูกค้านะครับ อีเมลไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ก็ชื่อเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่นะครับ หรือถ้าใครไม่มีเบอร์โทรก็ยังไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้า เป็นจาก Facebook นะครับ ถ้าดึงมาจาก Facebook นะครับ ก็ให้ใส่ ไอ ดี ของ Facebook ลูกค้าในนี้นะครับ แต่ถ้ามาจาก Shopee หรือ ไลน์ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ ไอ ดี Facebook เนี่ยจะหามาได้ยังไงนะครับ ก็ คลิกที่ หา Facebook ไอ ดี นะครับ ก็จะเข้าหน้านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ ลูกค้าของเรานะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างลูกค้าใน เพจผมนะครับ เช่นคนนี้นะครับ เราก็ คลิกที่ดูโปรไฟล์เขานะครับ แล้ว copy username เข้ามานะครับ เข้าไปหน้า เว็บเขานะครับ แล้ว copy เข้ามานะครับ แล้วก็ ไปที่เว็บตะกี้นะครับ ที่เราเปิดมาจากตรงนี้นะครับ เอามาวางนะครับ แล้วกด รอสักครู่นะครับ หรือถ้าใครมี Adverra Tool สีฟ้านะครับ ก็ไปคลิกที่โปรแกรมแล้วไปที่ Free Tool แล้วก็ไปดู ไอ ดี ได้ครับ เหมือนกันนะครับ อาจจะรอนานหน่อยนะครับอ่าพอขึ้นแบบนี้เราก็คลิก double click ครับ หรือไม่กดตรงนี้นะครับ Copy to Clipboard นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมนะครับ ไปวางไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้จะแจ้งยอดนะครับ ใน Facebook นะครับ ก็ไม่ต้องใส่ อ่า Facebook ไอ ดี เขาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ที่อยู่ปกตินะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ อันนี้ต้องใส่ที่อยู่ ที่อยู่ก็ใส่ชื่อที่อยู่ปกติของเขาเลยนะครับ แล้วกดบันทึกได้เลยนะครับ พอกดบันทึกปุ๊บมันก็จะมีขึ้นให้เลือกอันนี้นะครับ เราคลิกเลือกนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการขายนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีไลน์มีอะไรนะครับถ้า เราขายใน Facebook Fanpage นะครับเราก็คลิก Facebook Fanpage นะครับแต่ถ้าเราขายใน Facebook Profile นะครับเราคลิก Facebook Profile นะครับ ถ้าเราขายใน ไลน์ นะครับก็จะไม่มีให้เลือกตัวเลือกนะครับต่อไป ถ้าเราขายใน Facebook Page หรือ Profile เนี่ยเราจะสามารถแจ้งยอดไปใน Inbox เขาได้นะครับ ถ้า Facebook Page นะครับเราก็ต้องใส่ Facebook Fanpage นะครับเพจที่เราต้องการให้มันส่งข้อความไปหาเขานะครับ และลูกค้าคนนี้เขาต้องอยู่ในเพจเราด้วยนะครับ ทีนี้ เพจ ก็ไปหาเพจไปที่เพจเรานะครับ คลิกที่เพจนะครับแล้วก็ แล้วก็นะครับแป๊บนะครับผมไปตั้งให้เป็นหน้าแบบเก่านะครับ สมมติใครเป็นหน้าแบบใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับจะเก่าจะใหม่ก็ได้หมด เข้าหน้าเพจนะครับแล้วเรา copy ยู อาร์ แอล เพจมานะครับ เลือกคัดลอกนะครับ จากนั้นก็ไปที่ หา ไอ ดี Facebook เหมือนเดิมนะครับ เอาลิงก์มาใส่นะครับแล้วกด ไฟล์ Facebook ไอ ดี หรือไปที่ Adverra Tool ก็ได้ครับแล้วก็ Free Tool ดู ไอ ดี นะครับเหมือนกันนะครับ จากนั้นพอได้เลขมานะครับคลิกขวาเราก็เลือกคัดลอกนะครับแล้วก็ มาวางนะครับ ส่วนตรงนี้วันเปิดบิลก็ตามที่เราตั้งนะครับวันครบกำหนด นะครับ แล้วก็เลือกรายการนะครับว่าเราขายสินค้าอะไรนะครับ เวลาตั้งสินค้านะครับจะตั้งแบบนี้นะครับก็คือถ้ามีสีไซส์อะไรก็ใส่ในชื่อหมดเลยนะครับเพราะว่าเวลาเอาออกมาดูเนี่ยมันจะดึงมาเฉพาะ ช่องชื่อเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะงงได้นะครับ กี่จำนวนอะไรเราก็ใส่ไปนะครับอันนี้จะยังไม่รวมค่าส่งนะครับ อันนี้ค่าส่วนลดส่วนอะไรเราก็สามารถตั้ง ในนี้ได้เองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ สามารถเพิ่มรายการโดยการกดตรงนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีสินค้าเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเราจะลบแล้วกดลบตรงนี้ได้นะครับ ส่วนบันทึกใบสั่งซื้อนะครับตรงนี้เราอาศัยข้อมูลอะไรก็ได้ครับหมายเหตุอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ อ่าทีนี้ไปดูใหม่นะครับ เผื่อใครยังยังไม่เข้าใจก็คือ อ่าตรงลูกค้าตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ ชื่อเลือกลูกค้าที่เรามีอยู่ในระบบนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีเรากดเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยมาเลือกตรงนี้เอานะครับ ส่วนเลือกแพลตฟอร์มที่ขายก็เลือกนะครับ ว่าแพลต อ่าเป็นแพลตฟอร์มแบบไหนนะครับ ที่เราขายนะครับ ถ้าเป็นเพจหรือโปรไฟล์นะครับ อ่าส่วนถ้าเป็นเพจเนี่ยเราก็ใส่ ไอ ดี เพจแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราขายในโปรไฟล์เราก็ใส่โปรไฟล์นะครับ พอเราเลือกสมมุติเราเลือกโปรไฟล์อย่างนี้นะครับ อีตรงเนี้ยช่องเนี้ยเราควรใส่ ไอ ดี โปรไฟล์ของเรานะครับ เช่นเราขายใน อ่า Facebook หลักเรานะครับ เราก็ไปที่ อ่า Facebook เราอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ copy ยู อาร์ แอล มานะครับ อ่าแล้วก็ไปค้นหา ไอ ดี นะครับ ตรงนี้มันอาจจะนานหน่อยนะครับ ถ้าจะให้เร็วก็ไปที่ถ้าใครมี Adverra Tool ก็ไปที่ Adverra Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ ฟังก์ชัน Free Tool นะครับ แล้วก็ เอามาใส่ได้เลยนะครับ แต่ใครไม่มีก็ใช้เว็บนี้ได้เลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางในนี้นะครับ แต่เนื่องจากผมขายในเพจนะครับ ผมก็เลือกโปรไฟล์เพจนะครับ จากนั้นก็กดบันทึกนะครับ ก็จะมีรายการเราของเราขึ้นมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถ พิมพ์ใบปาดหน้าพัสดุนะครับ อะไรได้ปกติเลยนะครับ หรือ เรียกเลข เรียกรับเลขพัสดุอะไรต่างๆได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิด เอ พี ไอ ของขนส่ง ถ้าเราจะ แก้ไขพวกค่าส่งเราก็สามารถคลิกเข้ามาในบิลได้นะครับ แล้วก็แก้ไขค่าส่ง ค่าส่งเนี่ยจะคำนวณจากในเทมเพลตแจ้งยอดที่เราตั้งค่าไว้นะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนบิลทั่วไปเลยนะครับ นี้เรามาเช็คว่าเขาอยู่ใน inbox เราหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะแจ้งยอดนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ไปที่หน้า Facebook นะครับ ของเรานะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อ่าแล้วกดปุ่มแจ้งยอดนี่นะครับ หรือกด test ลองดูก่อนก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ระบบก็จะ แจ้งยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองมา refresh นะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าแจ้งยอดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็รอชำระนะครับ แล้วก็สามารถ ทำบิลได้ปกตินะครับ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ